สวัสดีค่ะ วันนี้ Echo 01 มาเสนอโปรเจกต์ Nutri-Core เม็ดอาหารเพื่อชีวิต ตอบโจทย์ทุกความเป็นอยู่ เชิญรับชมค่ะ
ในโลกของเรานั้น บางคนไม่มีแม้แต่จะกิน บางคนไม่มีเวลาจะกิน อาหารยังคงเป็นสิ่งที่เป็นปัญหาสำหรับโลก เราฝันถึงวิธีที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง ที่จะเติมเต็มทั้งร่างกายและจิตใจ ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร หรืออยู่ที่ไหน The Unseen Inventions ขอเสนอ Nutri-Core เม็ดอาหารแห่งอนาคตที่จะเปลี่ยนนิยามของการกินไปตลอดกาล เม็ดเดียวที่รวมทุกสารอาหารที่จำเป็น โปรตีน คาร์โบไฮเดรต วิตามิน และแร่ธาตุครบครัน Nutri-Core ใช้เทคโนโลยีการสังเคราะห์สารอาหารขั้นสูงสู่โภชนาการที่สมบูรณ์แบบไว้ในรูปทรงแคปซูลที่ดูทันสมัย พร้อมระบบปรับรสชาติอัตโนมัติ และสัมผัสที่สมจริง ทำให้ทุกมื้ออาหารน่าพึงพอใจและไม่น่าเบื่อ สำหรับผู้ที่เร่งรีบ Nutri-Core คือทางออกที่สมบูรณ์แบบ อิ่มท้องและได้สารอาหารครบถ้วนในพริบตา และสำหรับผู้ยากไร้ทั่วโลก Nutri-Core จะกลายเป็นความหวัง อาหารราคาถูก โภชนาการครบถ้วน เพื่อยุติความอดอยาก Nutri-Core คือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ ที่โลกปลอดจากความอดอยาก ทรัพยากรถูกใช้อย่างยั่งยืน และมนุษย์ทุกคนมีโอกาสที่จะเติบโต คุณคิดว่าเราควรสร้างนวัตกรรมนี้ขึ้นมาในอนาคตหรือไม่?